สัญญาณพายุฤดูร้อนจ่อในค่ำคืนวันนี้ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ส่วนภาคกลางเตรียมรับมือค่ำคืนวันนี้ ภาคใต้มีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้าปกคลุม พายุฤดูร้อนจะส่งผลกระทบประเทศไทย ตั้งแต่วันที่ เก้าถึงสิบสอง พฤษภาคม ติดตามประกาศเปิดพื้นที่ฝนตกหนักลมกระโชกแรงได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊ง แจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างแลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ อัปเดตภาพถ่ายดาวเทียมช่วงเย็นจนถึงค่ำวันนี้ปริมาณฝนคาดว่าจะตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนสปป.ลาวหลวงพระบางไซยบุรีโพนฮงโพนสวรรค์เวียงจันทร์ตกหนักมากค่ะจนถึงเมืองเซ บริเวณภาคเหนือพื้นที่สีแดงเข้มจะมีฝนตกตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงช่วงดึกวันนี้ค่ะในจังหวัดเชียงรายจะมีฝนเกิดขึ้นที่อำเภอเมืองเชียงรายอำเภอแม่สวยอำเภอป่าแดดอำเภอพานอำเภอเวียงป่าเป้าอำเภอเทิงจังหวัดพะเยาจะมีฝนตกหนักมากกว่าบริเวณจังหวัดเชียงรายเป็นพื้นที่สีแดงทั้งหมดเลยค่ะเริ่มตั้งแต่อำเภอเมืองพะเยาฝั่งตะวันตกพื้นที่สีแดงอำเภอแม่ใจอำเภอเมืองพะเยาภูกามยาวดอกคำใต้อำเภอจุนและฝนตกหนักมากที่สุดอยู่ฝั่งตะวันตกตั้งแต่ภูซางเชียงคำอำเภอปงและเชียงม่วนเตรียมรับมือในจังหวัดพะเยาฝนตกหนักค่ะ จังหวัดน่านมีฝนได้เล็กน้อยตอนบนคืออำเภอสองแควส่วนอำเภออื่นๆได้แก่อำเภอทุ่งช้างเฉลิมพระเกียรติเชียงกลางท่าวังผาอำเภอปัวอำเภอบ่อเกลือสันติสุขอำเภอเมืองน่านบ้านหลวงภูเพียงแม่จริมเวียงสานาน้อยและนาหมื่นจะมีฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักเป็นพื้นที่สีแดงในจังหวัดน่านเกือบทุกอำเภอและบางพื้นที่อาจมีฝนบางๆเบาๆบางตำบลเท่านั้นเช่นที่เวียงสาและอำเภอเมืองน่านค่ะ จังหวัดแพร่ตอนบนใกล้กับจังหวัดพะเยามีฝนตกหนักได้แก่อำเภอสองอำเภอร้องกวางส่วนอำเภอหนองม่วงไข่อำเภอเมืองแพร่มีฝนได้เล็กน้อยตั้งแต่อำเภอสูงเม่นเด่นชัยอำเภอลองจนถึงวังชิ้นท้องฟ้าโปร่งค่ะจังหวัดลำปางตอนบนคาดว่าจะมีฝนเกิดขึ้นตั้งแต่อำเภอวังเหนืออำเภอเมืองปานอำเภอแจ้ห่มอำเภองาวฝนตกหนักเป็นพื้นที่สีแดงเขตติดกับจังหวัดแพร่ ตอนล่างได้แก่อำเภอเมืองลำปาง อำเภอแม่เมาะ อำเภอห้างฉัตร และอำเภอเกาะคา จะมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะที่อำเภอเมืองลำปาง ส่วนอำเภออื่นๆจะเป็นฝนเล็กน้อย ตั้งแต่ห้างฉัตร เสริมงาม สบปราบ เกาะคา และแม่ทะค่ะ ตอนล่างของจังหวัดลำปาง ได้แก่อำเภอแม่พริก อำเภอเถิน อำเภอสบปราบ จะมีฝนได้เล็กน้อย อำเภอสามเงาจังหวัดตาก อำเภอเมืองตาก อำเภอวังเจ้า มีฝนเล็กน้อย ส่วนอำเภอแม่สอด จะมีฝนตกหนัก และอำเภออื่นๆมีท้องฟ้าครึ้มค่ะ ตอนบนของภาคเหนือในจังหวัดเชียงใหม่ โดยฝนตกหนักจะอยู่ที่อำเภอชัยปราการ ส่วนอำเภอแม่อายใกล้กับจังหวัดเชียงรายยังมีเมฆครึ้มอยู่ค่ะ อำเภอเชียงดาว อำเภอพร้าว เริ่มมีเมฆเข้าปกคลุมคาดว่าจะมีฝนในช่วงค่ำคืนวันนี้ค่ะ จังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่อำเภอเมืองเชียงใหม่หางดง แม่วาง แม่แจ่ม อำเภอจอมทอง จะมีฝนได้เพียงบางเบา จังหวัดลำพูน ตั้งแต่อำเภอเมืองลำพูน แม่ทา ป่าซาง เวียงหนองล่อง มีฝนได้เล็กน้อย จนถึงอำเภอบ้านโฮ่ง ส่วนอำเภอลี้ยังมีท้องฟ้าโปร่งอยู่ค่ะ ฝนตกหนักส่วนใหญ่จะอยู่ที่พะเยา น่าน ลำปางฝั่งตะวันออก แพร่ตอนบน ส่วนอุตรดิตถ์มีฝนเกิดขึ้นตั้งแต่อำเภอที่ใกล้กับสปป.ลาว คืออำเภอบ้านโคก ฟากท่า ท่าปลา น้ำปาด ส่วนที่ทองแสนขัน อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ ลับแล อำเภอตรอน และพิชัยนั้นจะมีฝนตกบางพื้นที่ค่ะ เป็นฝนเล็กน้อยบางพื้นที่จะมีฝนตกหนัก เช่นในอำเภอทองแสนขันค่ะ จังหวัดพิษณุโลกฝนตกหนักอาจอยู่ที่อำเภอชาติตระการและวัดโบสถ์ ส่วนนครไทยวังทองจะเป็นฝนน้อยค่ะ จังหวัดพิจิตรเริ่มมีเมฆเข้ามาปกคลุมที่อำเภอเมืองพิจิตร สากเหล็ก วังทรายพูน จังหวัดกำแพงเพชรมีฝนเล็กน้อยที่พรานกระต่ายโกสัมพีนคร ส่วนอำเภออื่นๆท้องฟ้าครึ้มๆค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ช่วงบ่ายจนถึงช่วงเย็นวันนี้ คาดว่าจะมีฝนตกหนักที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมากที่สุดและเกิดฝนฟ้าคะนองเนื่องจากสปป.ลาวมีฝนตกหนัก ในจังหวัดเลย เริ่มตั้งแต่อำเภอนาแห้วด่านซ้ายภูเรือ ท่าลี่เชียงคาน ปากชม ฝนตกหนักมากเป็นพื้นที่สีแดงเข้มเลยค่ะ ส่วนอำเภอเมืองเลย วังสะพุง จะมีฝนตกอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยจนถึงปานกลาง และอำเภอภูหลวงหนองหินภูกระดึงผาขาวยังมีท้องฟ้าโปร่งอยู่ค่ะ หนองบัวลำพูตอนบน ตั้งแต่อำเภอสุวรรณคูหานาวังนากลาง อำเภอเมืองหนองบัวลำพู มีกลุ่มฝนเข้าตกหนักในบริเวณดังกล่าวค่ะ จังหวัดหนองคาย ฝั่งตะวันตกของหนองคายตั้งแต่อำเภอสังคม ศรีเชียงใหม่ โพตาก ท่าบ่อ กำลังมีฝนฟ้าคะนองจนถึงสะไครค่ะ ส่วนที่อำเภอเมืองหนองคายยังมีฝนน้อยค่ะ เมฆครึ้มๆ จังหวัดอุดรธานีฝั่งตะวันออก คาดว่าจะมีฝนตกหนักในจังหวัดอุดรธานี ได้แก่อำเภอบ้านดุง ทุ่งฝน พิบูลรักษ์ หนองหาน ชัยวาน ศรีธาตุ กู่แก้ว ประจักษ์ศิลปาคม กุมภวาปี หนองหาน ส่วนฝั่งตะวันตกตั้งแต่อำเภอเมืองจนถึงอำเภอหนองแสง หนองวัวซอกุดจับนั้นมีฝนน้อยค่ะ ตอนบนของจังหวัดอุดรธานีใกล้กับจังหวัดเลย ได้แก่อำเภอนายูงน้ำโสม มีฝนตกหนักค่ะ ส่วนบ้านผือบางพื้นที่อาจมีท้องฟ้าครึ้มค่ะ จังหวัดบึงกาฬคาดว่าจะมีฝนเกิดขึ้นที่บึงกาฬใกล้กับจังหวัดสกลนครและอุดรธานีค่ะ บึงกาฬจะมีฝนตกหนัก บางพื้นที่เป็นพื้นที่แคบๆ ในอำเภอเซกา บึงโขงหลง พรเจริญ ส่วนจังหวัดสกลนครมีฝนเข้าปกคลุมกันทั้งจังหวัดเลยค่ะ และอาจมีฝนตกหนักบางแห่ง ฝนตกเล็กน้อยจะอยู่ที่บ้านม่วงค่ะ ส่วนพื้นที่อื่นๆเป็นพื้นที่สีแดงทั้งหมดเลยค่ะ คำตากล้า เจริญศิลป์ วานรนิวาส อากาศอำนวย สว่างแดนดิน ส่องดาว พังโคน วาริชภูมิ พันนานิคม นิคมน้ำอูน กุดบาก ภูพาน เต่างอย โคกศรีสุพรรณ โพนาแก้ว กุสุมาน และอำเภอเมืองสกลนครค่ะ ส่วนนครพนมค่ะ มีฝนปกคลุมกันทั้งจังหวัดเช่นกัน และอาจจะตกหนักมากกว่าสกลนครด้วยค่ะ เริ่มตั้งแต่อำเภอบ้านแพง นาโทม ศรีสงคราม นาว่า ท่าอุเทน โพนสวรรค์ อำเภอเมือง อำเภอปลาปาก วังยาง นาแก เรนูนคร และธาตุพนมค่ะ จังหวัดมุกดาหารค่ะ ตอนบนของมุกดาหาร ว่านใหญ่และอำเภอเมืองอาจมีฝนตกหนักมาก ส่วนดงหลวงคำชะอี หนองสูง นิคมคำสร้อย มีฝนเพิ่มขึ้นและอาจตกหนักบางแห่ง แต่ฝนเล็กน้อยจะอยู่ที่นิคมคำสร้อยและดอนตาลค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีมีฝนได้เล็กน้อยบางพื้นที่ อำเภอเมืองอุบลราชธานี พิบูลมังสาหารเดชอุดมน้ำยืน นาจรวยบุญทริก เป็นฝนบางๆเบาๆเท่านั้นค่ะ สปป.ลาวฝนตกหนักจะอยู่ที่ภาคเหนือของสปป.ลาว บริเวณที่มีฝนตกหนัก ภาคกลางของสปป.ลาว สวรรณเขตค่ะ ใกล้กับมุกดาหาร และตอนบนภาคเหนือคือ ชัยบุรี หลวงพระบาง เวียงจันทร์ โพนโฮง ตอนล่างของภาคใต้ของสปป.ลาวฝนน้อยค่ะ บริเวณใกล้กับอัตตปือปากเซ และจำปาสักมีฝนได้บางพื้นที่เท่านั้นค่ะ อีสานตอนล่าง จังหวัดนครราชสีมา ชัยภูมิ มีฝนได้เพียงบางเบา เช่นที่ปากช่อง อำเภอเทพารักษ์ จังหวัดนครราชสีมา ส่วนจังหวัดชัยภูมิจะมีฝนเล็กน้อย ในอำเภอบำเหน็จนรงค์และเทพสถิต ภาคกลางกลุ่มฝนที่ตกหนัก เริ่มตั้งแต่สุพรรณบุรี อำเภออู่ทองสองพี่น้อง อำเภอเมืองสุพรรณบุรี ศรีประจัน ดอนเจดี จนถึงสามชุก พื้นที่สีแดงจะมีฝนตกหนักในตอนล่างของจังหวัดสุพรรณบุรีใกล้กับชายฝั่ง ส่วนจังหวัดนครปฐมฝนปกคลุมทุกอำเภอค่ะ กำแพงแสนบางเลน อำเภอเมืองนครปฐม นครชัยศรีสามพราน จังหวัดราชบุรีมีฝนตกอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยจนถึงปานกลางตั้งแต่บ้านโป่งโพธาราม อำเภอเมืองจอมบึงสวนผึ้ง บ้านคา ปากท่อ จังหวัดสมุทรสงคราม สมุทรสาคร จะมีฝน โดยเฉพาะสมุทรสงครามจะมีฝนตกหนัก สมุทรสาครฝั่งตะวันตกอาจมีฝนตกหนักมาก เป็นพื้นที่สีแดง ค่ำคืนวันนี้ ใกล้กับแนวชายฝั่งจะมีฝนตกหนักค่ะ จังหวัดกาญจนบุรีจะมีฝนตั้งแต่อำเภอไทรโยค พนมทวน ด่านมะขามเตี้ย บ่อพลอย ห้วยกระเจา ท่าม่วง ท่ามะกา ฝนตกหนักพื้นที่สีแดง ส่วนกรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการเริ่มมีเมฆครึ้มเข้ามาปกคลุม พระนครศรีอยุธยา อาจมีฝนตกหนักที่เสนาบางบานและบางปะอิน ส่วนอำเภอพระนครศรีอยุธยา นครหลวง ท่าเรือฝนยังน้อยค่ะ อ่างทองฝนยังน้อย และที่จังหวัดลพบุรีมีฝนเล็กน้อยที่ท่าวุ้ง อำเภอเมือง สิงห์บุรีมีฝนเล็กน้อยที่ท่าช้างค่ะ จังหวัดชัยนาท อุทัยธานี นครสวรรค์ ลพบุรียังมีท้องฟ้าโปร่ง ลพบุรีมีฝนตกอยู่ที่โคกสำโรง ลำนาราย สะโบด ลำสนธิ ชัยบาดาล ท่าหลวงค่ะ จังหวัดสระบุรี จะมีฝนเกิดขึ้นที่บริเวณสระบุรีมวกเหล็ก เฉลิมพระเกียรติ วังม่วง แก่งคอย เป็นฝนเล็กน้อยค่ะ ส่วนภาคตะวันออกฝนน้อยค่ะ ในจังหวัดระยอง จันทบุรีและตราด มีเมฆครึ้มๆเท่านั้นค่ะ วันนี้โอกาสเกิดฝนจะเกิดขึ้นในช่วงค่ำคืนบริเวณภาคตะวันออกค่ะ ภาคใต้จะมีฝนตกหนักที่อำเภอเมืองเพชรบุรี ชะอำ อำเภอหนองหญ้าปล้อง ส่วนแก่งกระจานมีท้องฟ้าครึ้มค่ะ มีฝนตกบางแห่งเท่านั้นค่ะ ภาคใต้ตอนล่าง พบกลุ่มฝนที่อำเภอตะกั่วป่ากระโปงท้ายเหมือง อำเภอเมืองพังงาทับปุด เป็นฝนเล็กน้อย วันนี้ภาคใต้ฝนน้อยค่ะส่วนภาคใต้บริเวณจังหวัดสตูล สงขลา ยะลา มีกลุ่มฝนตกหนักบางแห่ง เป็นพื้นที่แคบๆค่ะ อำเภอควนโดน อำเภอเมืองสตูล ควนกาหลง มะนัง จะมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ เป็นพื้นที่สีแดง ส่วนจังหวัดสงขลา อำเภอจะนะ นาทวี เทพา สะบ้าย้อย อาจมีฝนตกหนัก ส่วนที่หาดใหญ่สะเดา มีฝนตกอยู่ในเกณฑ์ปานกลางค่ะพื้นที่อื่นๆ ตั้งแต่อำเภอเมืองขึ้นไปท้องฟ้าครึ้ม พัทลุง นครศรีธรรมราช ตรัง ฝนน้อยค่ะ ท้องฟ้าครึ้มเท่านั้นค่ะ ในจังหวัดปัตตานีคาดว่าจะมีฝนที่หนองจิก โคกโพ แม่ลาน จังหวัดยะลาจะมีฝนเกิดขึ้นที่ยะหากาบัง อำเภอเมืองยะลา รามัน กรงปีนัง บานังสตา ทานโตมีฝนเหลือเล็กน้อยค่ะ ส่วนเบตง มีเมฆครึ้มๆ มีฝนปล่อยๆ เขตติดกับประเทศมาเลเซียค่ะ นราธิวาส มีกลุ่มฝนได้เล็กน้อยค่ะ บางๆเบาๆเท่านั้นที่ศรีสาคร จะแนะ และสุขีริน พื้นที่อื่นๆจะเป็นท้องฟ้าโปร่งค่ะ ภาคใต้โอกาสเกิดฝนที่มีฝนตกหนักบางแห่งคือจังหวัดยะลา สงขลา และสตูลค่ะ พื้นที่อื่นๆท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งฝนตกหนักจะอยู่ที่ตอนบนของภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนื่องจากสปป.ลาวมีฝนตกหนัก ความชื้นค่อนข้างมากจากลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดสอบกับลมตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ อัปเดตสภาพอากาศในวันนี้บริเวณประเทศไทยมีฝนตกต่อเนื่อง ช่วงวันที่ เก้า วันถึง สิบสอง พฤษภาคมกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนฉบับล่าสุดเป็นฉบับที่สาม เตรียมรับมือวันที่ เก้า จะมีฝนตกหนักที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่จังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร กาฬสินธุ์ อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี ส่วนวันที่ สิบ เหนืออีสานกลางตะวันออกมีฝนตกต่อเนื่อง วันที่ สิบ ที่ภาคเหนือเริ่มเปิดฉาก พายุฤดูร้อนกระทบภาคเหนือได้แก่ น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่ เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ ชัยภูมิ ขอนแก่น มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางในวันที่ สิบ พฤษภาคม มีพายุฝนฟ้าคะนอง นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกได้แก่นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ส่วนวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม เหนืออีสานกลางตะวันออกและภาคใต้สองจังหวัด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ เตรียมรับมือกันด้วย วันที่ สิบสอง ตกอีกต่อเนื่อง ฝนฟ้าคะนอง เหนืออีสานกลางตะวันออกและภาคใต้ โดยเพิ่มจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ และชุมพรสำหรับภาคใต้ ส่วนภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออก ยังมีฝนตกลมกระโชกแรงต่อเนื่องเกือบทุกจังหวัดค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศณเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ แปด พฤษภาคม คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันจะกลับมามีกำลังแรงขึ้นเนื่องจากลมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มพัดแรงค่ะ พี่น้องภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันจะเข้าสู่ฤดูมรสุมสำหรับภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันค่ะ ปริมาณฝนที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ทุกภาคทั่วไทยยังเป็นฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางยกเว้นตอนบนของไทยอาจมีฝนตกหนักบางแห่งและอาจมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นด้วย ภาคเหนืออากาศจะร้อนถึงร้อนจัดในช่วงกลางวันมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละยี่สิบของพื้นที่เกิดลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากจะตกบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่านสุโขทัยตากกำแพงเพชรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบหกถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้าปกคลุมที่ภาคเหนือด้วยความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศจะร้อน มีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่ จะเกิดลมกระโชกแรงบางแห่งในจังหวัดเลย ชัยภูมิ หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร และนครราชสีมา อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส และสูงสุดประมาณ สามสิบหกถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ซึ่งลมใต้จะพัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศจะร้อน มีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่โดยมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละยี่สิบของพื้นที่ จะเกิดลมกระโชกแรงบางแห่ง ในจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบห้า ไปจนถึง ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส และสูงสุด สามสิบแปดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส โดยลมใต้จะพัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกอากาศจะร้อน มีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่ ในจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงอยู่ที่ หนึ่ง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ในจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่ ในจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ หนึ่ง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศจะร้อน มีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส และสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมใต้พัดด้วยความเร็วประมาณ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตั้งแต่วันที่ สิบสาม เป็นต้นไปแนวโน้มปริมาณฝนคาดว่าจะตกหนักและกระจายตัวร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่เกือบทั่วไทย และเตรียมรับมือพายุฝนฟ้าคะนองระหว่างวันที่ เก้า ไปจนถึง สิบสอง พฤษภาคม เหนืออีสานกลางตะวันออกรวมทั้งภาคใต้ตอนบน หลังจากนี้ฤดูฝนอาจเข้ามาเร็วกว่าปกติ เพราะตั้งแต่วันที่ สิบสาม เป็นต้นไปยังมีฝนตกต่อเนื่อง หากมีฝนกระจายตัวเกินกว่าร้อยละหกสิบของพื้นที่ทุกภาคทั่วไทย กรมอุตุนิยมวิทยาอาจประกาศเข้าสู่ฤดูฝน ส่วนในวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยายังคงประกาศเตือนเป็นฉบับล่าสุดฉบับที่สามและเปิดพื้นที่ฝนตกหนัก เริ่มตั้งแต่วันที่ เก้า พฤษภาคมเป็นต้นไปพายุฤดูร้อนส่งผลกระทบค่ะ ติดตามฝนสะสมจากโมเดลของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ค่ำคืนวันนี้ ปริมาณฝนค่อนข้างน้อยและมีความกดอากาศต่ำจากความร้อนเคลื่อนเข้ามาปกคลุม พรุ่งนี้วันที่ เก้า พฤษภาคมอากาศร้อนจัด หลังจากนั้นจะมีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ให้เตรียมรับมือในจังหวัดขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ สกลนคร ร้อยเอ็ด ยโสธร ศรีสะเกษ สุรินทร์ นครราชสีมา ชัยภูมิ บริเวณดังกล่าวจะมีพายุฝนฟ้าคะนองฝนน้อยแต่ลมจะกระโชกแรง ภาคกลาง ค่ำคืน ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ลพบุรี สระบุรี ชัยนาท อ่างทอง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา วันที่ เก้า พฤษภาคม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงดึก นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ บริเวณดังกล่าวจะมีพายุฝนฟ้าคะนองในวันที่ เก้า ซึ่งวันที่ เก้า ปริมาณฝนยังน้อยจากโมเดลของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ คาดการณ์ที่ภาคเหนือช่วงเย็นจนถึงค่ำจะมีพายุฝนฟ้าคะนอง ลำปาง ลำพูน แพร่ ตาก สุโขทัย พิษณุโลก ด้านหน้าเทือกเขา เพชรบูรณ์ ส่วนช่วงดึกๆ วันที่ เก้า ปริมาณฝนจะเข้าปกคลุมในจังหวัดพิจิตร กำแพงเพชร วันที่ สิบ ภาคเหนือจึงจะมีฝนเพิ่มขึ้นและมีลมกระโชกแรงมากที่สุด โดยเริ่มตั้งแต่ภาคเหนือตอนล่าง ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และเคลื่อนตัวไปปกคลุมตอนบน สุโขทัย อุตรดิตถ์ แพร่ น่าน จะมีฝนตกต่อเนื่อง ช่วงวันที่ สิบ จนถึงเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง เชียงรายค่ะ วันที่ สิบเอ็ด ปริมาณฝนจะตกหนักที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมทั้งวันที่ สิบ ช่วงบ่ายจนถึงค่ำ ส่วนภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคเหนือตอนล่าง วันที่ สิบ ฝนจะตกหนักบางแห่ง ภาคใต้ ฝนจากลมตะวันตกเฉียงใต้เป็นฝนเล็กน้อยโดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามัน พื้นที่สีแดงฝนมากที่สุดพีคที่สุดคือวันที่ สิบเอ็ด ไปจนถึง สิบสอง พฤษภาคม โดยมีฝนตกหนัก ลมกระโชกแรงช่วงบ่ายจนถึงค่ำ เหนืออีสานกลางตะวันออกเตรียมรับมือส่วนภาคใต้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ เริ่มพัดแรง ฝนจะเพิ่มขึ้นในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมเป็นต้นไปค่ะ ขอให้พี่น้องทุกท่านได้รับน้ำฝนชุ่มฉ่ำในรอบนี้ และอาจเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการ ในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมก็เป็นไปได้ค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าว วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ